สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับครูกี้นะคะ ในคาบวิชาสังคมนะคะ เจอกันทุกวันศุกร์นะคะเรียนสัปดาห์ละครั้งเนาะ เป็นไงกันบ้างเอ่ยสบายดีไหมคะนักเรียนสบายดีไหม
สบายดี
หวังว่าทุกคนสบายดีสบายดีนะโอเคเยี่ยมมากเลยนะคะ ทุกคนสบายดีนะคะโอเคนะคะ ดูหน้าตาแล้วสดใสนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาสังคมของเรานะคะ เรามาทำเดี๋ยวเราจะให้ทำแบบงานบทที่2ก่อนจะไปทำใบงานนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนเนื้อหาก่อนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนกันในเรื่องของกฎของการอยู่ร่วมกันนะคะ เรามาเรียนเรื่องการกฎอยู่ร่วมกันนะคะ นักเรียนมีเพื่อนไหมลูก มีเพื่อนไหม มีเพื่อนนะคะ
มี
ทุกคนมีเพื่อนนะคะ เพื่อนเยอะเพื่อนน้อยนะคะ เราไม่เกี่ยวใช่ไหมนะคะ การที่เรามีเพื่อนนะคะ แสดงว่าเรามีสังคมนะคะ เราต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนทั่วไป ฉะนั้นเราต้องรู้นะคะ ต้องรู้กฎของการอยู่ร่วมกันกับคนในสังคมนะคะลูกนะคะ เพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและราบรื่นนะคะ ในทุกๆเรื่องเนาะ ทีนี้นะคะ ดูหนังสือนะคะหน้า44นะคะจากคนที่มีหนังสือนะคะ ฉุกเฉินนิดนึงวันนี้นะคะ ไปโรงพยาบาลเพิ่งกลับนะคะ กลับมาก่อนแหละจริงๆนะคะ พี่สาวไม่ได้กลับเลยนะคะ วันนี้พี่สาวเป็นลมก็เลยช้านิดนึงกว่าจะเข้าโปรแกรมได้พวกเราก็ขอเลื่อนพวกเรามาด้วยนะคะ ดีใจมากที่พวกเรายังมานะ ดูนะคะสำหรับเนื้อหาหน้าที่44นะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะใครที่ไม่มีหนังสือก็นักเรียนก็ฟังตามคุณครูได้เลยค่ะนะคะ หน้าที่4นะคะ พูดถึงข้อตกลงนะคะ ข้อตกลงและกติกานะคะกฎระเบียบและหน้าที่ นะคะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยนะคะ จะต้องไงคะต้องมีกฎกติกานะคะ มีข้อตกลงนะคะ มีกฎระเบียบมีหน้าที่ต่างๆนะคะ ที่เป็นสิ่งที่จะเป็นไงคะ คอยกำหนดคนนะคะ คอยกำหนดคนนะคะ ว่าต้องปฏิบัติแบบนี้นะคะ หรือว่ามีข้อบังคับในการอยู่ร่วมกันนั่นเองค่ะลูกนะคะ เพื่อให้คนจำนวนมากเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยที่ว่ามันไม่ขัดแย้งกันนะคะ โดยที่ไม่ทะเลาะกันนั่นเองค่ะลูกนะคะ ทีนี้นะคะ มาดูข้อตกลงของครอบครัวก่อนนะ มาดูข้อย่อหน้าแรกก่อนนะข้อตกลงของครอบครัวนะคะ เขาบอกว่าข้อตกลงของครอบครัวนะคะ คือนะคะ ต้องการให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยปฏิบัติตามนะคะ ต้องปฏิบัติตามนะคะ อยู่ร่วมกันโดยไม่ขัดแย้งกันนะคะ แต่ละครอบครัวเนี่ยอาจจะกำหนดข้อแตกต่างนะคะ มีข้อกำหนดที่แตกต่างกันได้นะคะ หรือว่าสมาชิกจะปฏิบัติตามนะคะถ้าเราไม่ปฏิบัติตามนะคะจะเกิดการขัดแย้งกันกับสมาชิกคนอื่น หรือว่า โดนพ่อแม่ลงโทษก็ได้นะคะ ต่อไปดูกฎระเบียบนะคะ ของโรงเรียนบ้างนะคะกฎระเบียบในโรงเรียนนะคะ ก็คือนะคะหนึ่งเลยต้องการให้สมาชิกนะคะในโรงเรียนปฏิบัติตามนะคะถ้าสมาชิกปฏิบัติตามเนี่ยคะก็จะเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และถ้าสมาชิกไม่ปฏิบัติตามล่ะจะเป็นยังไงนะคะก็จะเกิดความวุ่นวายขึ้นในโรงเรียนนะคะลูกนะคะหรือไม่ก็อาจจะโดนคุณครูลงโทษได้นั่นเองค่ะลูกนะคะ ต่อไปนะคะดูกฎระเบียบในการใช้นะคะสถานที่สาธารณะกันบ้างนะคะพวกเราเคยไปเที่ยวสถานที่สาธารณะไหม นะคะสถานที่สาธารณะเหมือน สวนสาธารณะ โรงพยาบาลนะคะคือสถานที่ที่เราสามารถทุกคนสามารถใช้ได้ นะคะเป็นที่ของส่วนรวมนั่นเองพูดง่ายๆนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ เขาต้องการนะคะหนึ่งเนี่ยนะคะต้องการให้สมาชิกในชุมชนนะคะหรือผู้ใช้บริการปฏิบัติตาม นะคะ ถ้าเราปฏิบัติตามผลจะเป็นยังไงนะคะก็คือจะเกิดความเป็นระเบียบนั่นเองนะคะถ้าเราไม่ปฏิบัติตามนะคะผลของมันคือจะเกิดความขัดแย้งกับสมาชิกคนอื่น และก็สิ่งของหรือสถานที่มันจะเสียหายได้นะคะ ต่อไปนะคะทีนี้นะคะมาดูรายละเอียดนะคะในข้อตกลงของครอบครัวนะคะต่อไปที่หน้า45เลยค่ะลูกเปิดไปหน้า45ต่อนะคะ เปิดไปหน้า45ต่อนะคะขอมาด้วยไม่ได้ทำพอยเลยนะคะฉุกเฉินจริงวันนี้นะคะไปโรงพยาบาล ดูนะคะ ข้อตกลงของครอบครัวนะคะเขาบอกว่าข้อตกลงของครอบครัวเนี่ยนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่านะคะภายในครอบครัวเราเนี่ยประกอบไปด้วยสมาชิกนะคะประกอบไปด้วยใครบ้างนะคะ เหมือนถ้าเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะโดยทั่วไปแล้วประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกนะคะแต่ถ้าครอบครัวใหญ่หน่อยกระเถิบขึ้นมาก็อาจจะมีสมาชิกคนอื่นๆร่วมด้วยนะคะเหมือนเช่นอาจจะมีปู่ย่าตายายนะคะหรือบางคนอาจจะมีลุงป้าน้าอาอยู่ด้วยก็ได้นะคะถ้าเป็นครอบครัวใหญ่เนาะ ทีนี้นะคะตัวอย่างข้อตกลงหรือหน้าที่ของแต่ละครอบครัวนะคะเหมือนอย่างเช่น ต้องเชื่อฟังนะคะต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่นะคะและญาติผู้ใหญ่นะ หรือว่ายังไงหรือถ้าเป็นการเข้านอนล่ะข้อตกลงการเข้านอนก็คือคะเข้านอนให้ตรงเวลานะคะนักเรียนต้องเข้านอนให้ตรงเวลาและนะคะหลังจากตื่นนอนแล้วเนี่ยนักเรียนจะต้องเก็บที่นอนให้เรียบร้อย นะคะ หรือถ้าเป็นการรับประทานอาหารนักเรียนก็ต้องรับประทานอาหารให้ตรงต่อเวลานะคะเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็ต้องช่วยกันล้างจานนะคะข้อตกลงในบ้านเรานะคะเราต้องทำข้อตกลงกันนะคะว่าวันนี้เหมือนถ้าเรามีพี่น้องหลายคนวันนี้ฉันล้างพอวันถัดไปพรุ่งนี้วันเสาร์พรุ่งนี้เป็นวันหน้าที่ของพี่สาวฉันล้างอะไรประมาณนี้นะคะ อีกสักข้อหนึ่งสุดท้ายนะคะ เลิกเรียนแล้วนะคะต้องรีบกลับบ้านนะคะเพื่อมาช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ เราเป็นเด็กก็เราก็มีหน้าที่ได้เหมือนกันนะคะ เยี่ยมมาก ต่อไปนะคะไปดูข้อตกลงหรือหน้าที่ของครอบครัวนะคะอาจจะไม่เหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับแต่ละครอบครัวด้วยนะคะ ว่าจะทำยังไงนะคะ ต่อไปดูกฎระเบียบในโรงเรียนนะคะกฎระเบียบในโรงเรียนนะคะตะกี้ขึ้นหัวข้อให้แล้วทีนี้เดี๋ยวอธิบายรายละเอียดนะคะ ของกฎระเบียบในโรงเรียนนะคะเขาบอกว่าเมื่อนักเรียนนะคะเมื่อนักเรียนไปโรงเรียนเนี่ยนักเรียนจะต้องอยู่ร่วมกับนักเรียนคนอื่นๆด้วยนะคะลูกดังนั้นนะคะ แต่ละโรงเรียนเนี่ยนะคะ จึงกำหนดนะคะกฎระเบียบให้นักเรียนนะคะ ทุกคนปฏิบัติตามนะคะลูกทั้งนี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขตัวอย่างของกฎระเบียบในโรงเรียนนะคะ ลูกเรามาดูกันนะคะ1นะคะนักเรียนต้องตั้งใจเรียน2ช่วยกันรักษาสิ่งของของโรงเรียนนะคะ ไม่ทำลายให้มันเกิดความเสียหายนะลูกนะข้อ3นะคะ ไปถึงโรงเรียนก่อนเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ ต้องไปก่อนเนาะเพื่อเราจะได้ทำเวรนะคะ ช่วงเช้าก่อนเข้าแถวเนาะข้อ4แต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ ข้อ5ก่อนออกจากห้องเรียนขณะครูสอนเนี่ยนะคะ เหมือนว่าครูกำลังสอนอยู่เนี่ยก่อนออกจากห้องเราต้องขออนุญาตก่อนเหมือนอย่างเช่นครูสอนอยู่ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยฉันปวดฉี่ขึ้นมาปวดนะคะจะไปปัสสาวะจะอุจจาระนี่ก็ต้องขออนุญาตยกมือขออนุญาต ยกมือขออนุญาตก่อนครูขาขออนุญาตไปปัสสาวะค่ะ ผมขออนุญาตขอบคุณค่ะให้ก็ออกได้นะพอเสร็จแล้วนักเรียนเข้าห้องมาก็ต้องขออนุญาตเช่นเดียวกันครูขาขออนุญาตเข้าห้องค่ะนั่นก็ถึงจะเข้านะคะ มารยาทต่างๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่สำคัญนะคะลูกนะคะ เราต้องรู้นะคะและปฏิบัติตามเนาะ ต่อไป3นะคะกฎระเบียบนะคะ ไปดูหน้า49ต่อค่ะ หน้า49นะ ข้อ3กฎระเบียบในการใช้สถานที่สาธารณะนะคะ สาธารณะเนาะ ทีนี้เรามาดูความหมายก่อนนะคะ ความหมายของสถานที่สาธารณะหมายถึงอะไรบ้างนะคะตะกี้ขึ้นหัวย่อหัวข้อให้แล้วนะ ทีนี้มาดูรายละเอียดของแต่ละประเด็นเนาะ สถานที่สาธารณะนะคะ หมายถึงสถานที่ที่เป็นสมบัติของส่วนรวมนะคะ บุคคลทั่วไปเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ได้นะคะ มีสิทธิ์สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์จากสถานที่นั้นได้นะคะ ผู้ที่เข้าไปใช้ประโยชน์เนี่ยในสถานที่สาธารณะเนี่ยคะจำเป็นจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะ หรือว่าข้อตกลงของการเข้าใช้สถานที่นะคะ เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยของที่นั้นๆนะคะ มันจะได้ไม่วุ่นวายนะ ทีนี้มาดูนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเป็นโบราณสถานนะคะ โบราณสถานเหมือนเช่น มัสยิดกือเซะนะคะ แบบนี้นะคะ ที่พวกเราเห็นชัดเจน พวกเรารู้จักนะ พยายามเอาที่พวกเรารู้จักนะคะ ก็เรียกโบราณสถานนะคะ หรือว่า โบราณสถานที่ยะรังที่จาเละนะคะ ก็ได้นะคะ นี่คือโบราณสถานนะคะ มีกฎว่าห้ามปีนป่ายนะ ห้ามถ่ายรูปที่ไม่เหมาะสมเป็นต้นนะต่อไปนะคะ ดูศาสนสถานบ้างนะคะ ศาสนสถานบ้างมีวัดนะคะสำหรับวัดนะคะ เราต้องไงคะ สมมุตินะสมมุติ อันนี้คือเราพูดถึงทั่วไปนะสำหรับใจพุทธนะแต่เราก็ต้องรู้กฎเหมือนกันนะคะ ควรจะต้องแต่งกายให้สุภาพนะคะถอดรองเท้าก่อนเข้าศาสนสถานเหมือนมัสยิดคริสต์ก็เหมือนกันเราก็ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้านะคะ ห้องสมุดนะห้องสมุดมีกฎยังไงบ้างห้องสมุดโดยทั่วไปแล้วนะคะกฎมันคือห้ามส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะลูกห้ามนำอาหารเข้าไปรับประทานนะคะเพราะเกิดมันไงคะมันจะส่งกระปรกนะคะหรืออาจจะโดนหนังสืออะไรได้นะคะทำให้ของเขาเสียหายห้ามนำเข้าไปกินเด็ดขาดนะคะต่อไปโรงภาพยนตร์นะคะ พวกเราเคยไปดูหนังไหม เคยไปดูหนังไหมลูก นะคะ เด็กเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเข้าไปดูแล้วนะคะเพราะเดี๋ยวนี้เราสามารถดูได้ทางอินเทอร์เน็ตน้ำสะดวกขึ้นนะโอเคดีแล้วนะคะ เขาบอกว่าโรงภาพยนตร์นะคะ มีกฎมาอยู่ว่านะคะ ห้ามนำกล้องทุกชนิดเข้าไปโรงภาพยนตร์นะคะทำไมถึงห้ามนำเข้าไปเพราะบางคนอาจจะไปบันทึกนะคะหนังที่เขาฉายอยู่นะคะ มันเป็นลิขสิทธิ์นะคะเขาไม่ให้พากล้องเข้าไปนะคะหรือว่าให้ปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์อะไรแล้วแต่นะคะ วิทยุนะคะ ต่อไปดูสวนสาธารณะบ้างนะคะสวนสาธารณะนะคะข้อห้ามเขาคือห้ามทิ้งขยะนะคะห้ามทำลายสิ่งของนะเป็นของส่วนรวมนะคะ ต่อไปพิพิธภัณฑ์นะคะ กรณีของพิพิธภัณฑ์เนี่ยห้ามถ่ายนะคะห้ามถ่ายภาพเหมือนกันห้ามหยิบสิ่งของออกไปนะคะดูอย่างเดียวนะคะดูแต่ตามืออย่าต้องของจะเสียเบี้ยจะหายนะคะเป็นสุภาษิตที่อยู่ได้นานนมนะคะและมันก็จริงอ่ะลูกนะ ต่อไป ไปดูหน้า51ต่อเลยนะคะไปดูหน้า51ต่อนะคะ หน้า11นะคะข้อ4ค่ะลูกหน้า11นะคะ ครูจะไปแบบกระชับกระชับเดี๋ยวจะไปเน้นหนักที่ใบงานนะคะข้อ4นะคะหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ เขาบอกว่าบุคคลต่างๆในชุมชนเนี่ยนะคะล้วนมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหน้าที่ต้องปฏิบัตินะคะตามบทบาทหน้าที่ของเรานะคะเหมือนนักเรียนนักเรียนก็เป็นนักเรียนนะคะนักเรียนก็เป็นลูกนะคะลูกก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่หรือหน้าที่ในครอบครัวของเรานะคะ แต่ละคนอาจจะว่าไอ้ฉันมีหน้าที่ใส่น้ำตู้เย็นฉันมีหน้าที่ล้างจานฉันมีหน้าที่พับผ้า อะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นงานบ้านเล็กๆน้อยๆที่พวกเราสามารถทำได้นะคะพวกเราต้องรู้จักช่วยเหลือพ่อแม่ด้วยนะ ทีนี้เรามาดูนะคะประเด็น ของเรานะคะหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวันเนาะ อย่างเช่นนะคะนักเรียนนะคะบอกว่าหนึ่งนะคะนักเรียนมีหน้าที่ในการเรียนหนังสือนะคะเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะและปฏิบัติตามของกฎโรงเรียนเป็นต้นนะคะต่อไปนะคะหน้าที่กับครูบาอาจารย์ล่ะนะคะมีหน้าที่ครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์มีหน้าที่ที่จะสอนหนังสือให้แก่ศิษย์นะคะอบรมสั่งสอนให้ศิษย์เนี่ยเป็นคนดีของสังคมมีความรู้นะคะแบบนี้นะคะเป็นต้นนะต่อไปพ่อแม่นะคะไปดูหน้าที่ของพ่อแม่นะคะ หน้าที่ของพ่อแม่คือมีหน้าที่จะเลี้ยงดูลูกนะคะเลี้ยงดูลูกอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี และที่สำคัญก็คือต้องหารายได้นะคะมาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะหน้าที่ของพ่อแม่นะคะ ต่อไปแพทย์นะคะ แพทย์หรือหมอนะคะ ข้อ4นะ แพทย์หรือหมอเนี่ยนะคะ จะมีหน้าที่ในการดูแลนะคะ ดูแลรักษานะคะ ผู้ที่เจ็บป่วยนะคะ ผู้ที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะซึ่งไปหาหมอนะคะ อาจจะเป็นในการปรึกษาก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นการเจ็บป่วย เดี๋ยวมาค่อยตัดให้เดี๋ยวลูกไปนั่งก่อนลูกไปนั่งก่อนค่ะเดี๋ยวมาขอสอนพี่ก่อนนะ ไปก่อนแป๊บเดียวอย่าตัดเองเดี๋ยวเลือดออก ต่อไปนะคะ สุดท้ายที่ตำรวจนะคะ ข้อ5นะตำรวจมีหน้าที่ในการดูแลนะดูแลความสงบป้องกันการปราบปรามนะคะ ป้องกันปราบปรามและจับกุมผู้ร้ายหรือผู้ที่กระทำความผิดนะคะ หน้าที่ของตำรวจพวกเรารู้อยู่แล้วอันนี้นะคะ โอเคนะคะ จบแล้วสำหรับเนื้อหาวันนี้ใครไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่สงสัยเดี๋ยวคุณครูไปใบงานเลยนะคะ ใครว่าครูเร็วไปไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาต ไปที่ใบงานเลยนะคะ ใครที่มีใบงานอยู่แล้วนักเรียนสามารถทำตามได้เลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะลูก ครูขออนุญาตแชร์ การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ ลูกให้นักเรียนเนี่ยนะคะทำใบงานนะคะ ใบงานที่2นะคะ เรื่องกฎของการอยู่ร่วมกันนะคะ เรื่องการกฎอยู่ร่วมกันนะ ในส่วนของหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ ในข้อ4ตะกี้นะคะ เพราะกฎการอยู่ร่วมกันมีหลายข้ออยู่นะคะ แต่ครูจะเอาที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะ ครูก็เลยเลือกในส่วนของเรื่องนี้มานะคะ ฟังคำชี้แจงนะคะ เปิดในหน้าที่2นะคะ ใบงานหน้าที่2นะคะครูพยายามจะเลือกที่มันง่ายนะคะ ใบงานที่มันง่ายพวกเราสามารถทำได้นะคะ ดูนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อนะคะ เขียนชื่อนามสกุลนะคะ เลขที่เรียบร้อยค่ะ ต่อไปฟังคำชี้แจงนะคะ ลูกให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะคำชี้แจงให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้องนะคะ ใช้ไม้บรรทัดขีดนะคะ ลูกจะได้เรียบร้อยนะคะ มีไม้บรรทัดทุกคนนะคะเพราะคุณครูจัดซื้อให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ดวนแรกก่อนนะคะ มีช่องของนักเรียน ครูอาจารย์ พ่อแม่แพทย์และก็ตำรวจนะคะ นักเรียนดูช่องนักเรียนก่อน นักเรียนน่าจะเป็นยังไงนะคะ เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี หารายได้ครอบครัวไหม ดูแลความสงบสุขป้องกันปราบปรามและจับกุมผู้กระทำผิดหรือเปล่าหรือว่าเรียนหนังสือเชื่อฟังพ่อแม่ เชื่อฟังคำสั่งสอนครูบาอาจารย์ นักเรียน น่าจะเป็นไหนคะเปิดไมค์ค่ะทุกคนเปิดไมค์ช่วยกันตอบค่ะลูก นะคะ ดูตัวเรื่องนะ ต่อไปสอนหนังสืออบรมสั่งสอนศิษย์ได้เป็นคนดีนะคะ ดูแลรักษาผู้ป่วย ใช่ไหมนักเรียนน่าจะเป็นอะไรคะ
แพทย์
นักเรียนน่าจะเป็นยังไงหน้าที่ของนักเรียนจับคู่อันไหน นักเรียนน่าจะเป็นอะไรคะหน้าที่ของนักเรียน
เรียนหนังสือ
เรียนไหมคะเรียนหนังสือถูกต้องครับลูกอดาเก่งมากเลยครับเก่งมากเลยนะคะโยงลงมาเลยค่ะ เรียนหนังสือเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูอาจารย์นะคะโยงลงมาเลยลากลงมาเลยค่ะลากเส้นมาเลยจับคู่เลยครับ ใช้ไม้บรรทัดขีดได้เรียบร้อยครับลากลงมา ต่อไป ลากยังต่อไปข้อ2ต่อนะคะครูอาจารย์หน้าที่เป็นยังไงคะครูอาจารย์ตะกี้สอนไปแล้วนะคะครูอาจารย์มีหน้าที่อะไร ครูอาจารย์สอนหนังสือเก่งมากลูกเยี่ยมเลยนะคะเก่งมาก
สอน
นะคะ ครูอาจารย์มีหน้าที่สอนหนังสือลากลงมาเลยค่ะ ลากไปที่ข้อ 4นะคะครูอาจารย์สอนหนังสืออบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีของสังคม
นะ
ลากลงมา
จะตาย
เยี่ยมต่อไป
ดูแล
พ่อแม่มีหน้าที่อะไรพ่อแม่ มีหน้าที่อะไรคะ
แม่ ดูแลลูก
เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีเก่งมากนะคะหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะหน้าที่พ่อแม่เนาะ ต่อไปต่อไป ต่อไปต่อไป
แพทย์
ต่อไปแพทย์มีหน้าที่อะไรคะลูกแพทย์ มีหน้าที่อะไรคะ
ดูแล
ดูแลรักษาผู้ป่วยใช่ไหมนะคะผู้ที่เจ็บป่วยโอเคลากลงมาเลยครับลากมาเลย สุดท้ายที่ ตำรวจนะคะตำรวจมีหน้าที่ ดูแลนะคะดูแลความสงบนะคะปกป้องนะคะป้องกันปราบปรามนะคะและจับกุมผู้กระทำผิดเนาะ สุดท้ายลากไปเลยตำรวจลากไปเลย โอเคสุดท้ายที่ตำรวจนะคะโอเคนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมนะคะโอเคนะคะ ใบงานวันนี้นะคะทำใบงานแค่ใบเดียวนะคะจบไปแล้วสำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะในเรื่องของกฎของการอยู่ร่วมกัน นะคะ โอเคนะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งทางไลน์ส่วนตัวครูกี้เช่นเดิมค่ะลูกนะคะใครมีข้อสงสัยตรงไหนอีกบ้างสอบถามได้เลยค่ะลูก ใครมีอะไรสงสัยสอบถามได้เลยนะ ทำใบเดียวนะคะใบงานวันนี้นะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งทางไลน์เหมือนเดิมโอเคมีใครมีข้อสงสัยอีกไหม โอเคถ้าไม่สงสัยแล้วนะคะ สุดท้ายนี้โอเคนะคะครูขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะสุดท้ายนี้ขอให้พวกเรานะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะลูกนะคะออกไปไหนนะคะอย่าลืมสวมแมสนะคะ เป็นห่วงนะคะ โอเคนะคะรักทุกคนนะคะโอเคดูแลสุขภาพร่างกายนะคะอย่าลืมส่งงานคุณครูนะคะลูกโอเค แต่วันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะคะครูขอจบการสอนได้เพียงแค่นี้นะคะ โอเค วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิ ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย